ผมวันนี้จะมาดูพันธุ์ผักสาบสายพันธุ์ก้านแดงนะครับผม ดกเป็นพวงเลยนะครับครับ ประมาณนี้นะครับ ครับสังเกตพวงนี้ครับมีสี่ลูกเลยนะครับ ครับสุดยอดมากครับ ผักสาบสายพันธุ์ก้านแดงนะครับผม ดอกยั่วๆเลยนะครับ สังเกตนะครับ ดอกไล่กันเลยนะครับผักสาบสายพันธุ์ก้านแดงนะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0963219578 นะครับผม เป็นผักสาบอีกชนิดหนึ่งครับ เป็นพันธุ์ที่ดกอีกชนิดหนึ่งนะครับผม ดกมากนะครับ สังเกตดอกออกเป็นพวงๆเลยนะครับ สังเกตดอกได้นะครับ นี่ช่วงนี้ต้องบำรุงปุ๋ยแล้วก็บำรุงน้ำไม่ให้ขาดนะครับให้เขาลิงออก อันนี้ผักสาบยังไม่ถึง 4 เดือนเต็มนะครับ ชุดนี้นะครับผม อีก 5 วันถึงจะครบ 4 เดือนเต็มนะครับยังดกขนาดนี้นะครับผม ถ้าผ่านเวลาไปประมาณ 5-6 เดือนนี้ โอ้สุดยอดเลยนะครับ ดกมากๆนะครับผม เป็นพันธุ์ผักสาบสายพันธุ์ก้านแดง สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพื่อที่เบอร์โทร 0963219578 นะครับผม หรือจะแอดไลน์มาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0963219578 นะครับผม สนใจสอบถามต้นพันธุ์ ทางสวนติ๊กห้วยแก้วจำหน่ายที่ต้นละ 80 บาทเท่านั้นนะครับผม สายพันธุ์ก้านแดงนะครับ ดกๆครับผมนะครับสังเกตนะขนาดยังไม่ปลูกยังปลูกยังไม่ถึง 4 เดือนนะครับเนี่ยนะดกมากนะครับไล่ลงมาครับไล่ลงมาข้างล่างนะครับดูดกๆนะครับ ดอกยั่วๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นพวงๆเลยนะครับนะครับเห็นไหมครับสุดยอดนะครับสายพันธุ์ก้านแดงเนี่ยตามลงมาเลยนะครับถึงนี่ครับสังเกตก้านได้ครับแดงเลยครับนี่ก้านแดงจะแดงอย่างนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์อีกชนิดหนึ่งที่ดกมากๆเหมือนกันครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0963219578 นะครับผม ทางสวนติ๊กห้วยแก้วรับประกันต้นพันธุ์แท้แน่นอนครับผม ตัวเมียทุกต้นนะครับดูครับเป็นหมูพวงเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งพวงเนี่ยยังมีทั้งสามลูกก็มีนะครับ สังเกตครับสวยๆนะครับผมนี่ผมจะเอาสายพันธุ์หยดน้ำมาเปรียบเทียบนะครับเนี่ยสายพันธุ์หยดน้ำก็ลูกใหญ่ไม่แพ้กันนะครับสายพันธุ์หยดน้ำเนี่ยจะลูกใหญ่กว่านิดหนึ่งนะครับผมกับก้านแดงนะครับผมสนใจก็สอบถามรายละเอียดต้นพันธุ์ 0963219578 นะครับผมสวนติ๊กห้วยแก้วรับประกันต้นพันธุ์ตัวเมียทุกต้นครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ